สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียกับเก่ามาเชีย วันที่ 18 พฤศจิกายน 66เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ กับบรรยากาศใกล้จะมืดแล้วเนาะ
ครับ
ยามหนาวนี่ค่ำเร็วเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ำเร็ว6 โมงนี่ก็เปรียบเทียบ
ทุ่มไปละ
ทุ่มสิไป
แมน
2 ทุ่มเนาะเถอะ
ครับมืดแล้ว6 โมง
มืดแล้วค่ะ หนาวเด้อค่ะท่านผู้ชม หนาวบ่ค่ะพี่น้องภาคใต้พี่ประกายเพิ่นว่า ฝนตกเนาะ
ครับฝนตกฝนท่วมครับผม
น้ำท่วมค่ะท่านผู้ชมเป็นจังไหนเนาะสู้ๆเด้อค่ะ
น้ำท่วม
อัน แต่ละที่เพิ่นบ่คือกันเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ภาคใต้น้ำท่วม
พี่ประกายว่าภาคใต้ฝนตกน้ำท่วมทางภาคอีสานมาทางพี่เพิ่นหนาวเนาะค่ะ
ครับหนาว
หนาวกันบ่เนาะค่ะท่านผู้ชมพี่น้อง แฟนคลับของน้ำเชียค่ะ ทั่วโลกเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะท่านผู้ชมเอาคลิปนี้กะ สิพาไปตามแนวทางเลขของพี่ต้อยเนาะ
ครับผม
ค่ะพี่ต้อยค่ะท่านผู้ชมงวดว่างหันพี่ต้อยไปลางค่ะ ไปลาง2 งวดแล้วดิค่ะท่านผู้ชมค่ะแต่ว่าเลขพี่ต้อยก็เป็นบนล่างแต่น้ำเชี่ยมาเฮ็ดสถิติเป็นบนค่ะเพราะว่าบนมันเดินดีก็ล่างเนาะ
ครับ
ค่ะไปลางงวด66กับพี่ประกายเนาะ
แม่น
แล้วก็ งวดล่าสุดนี่ไปลาง14ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะเอาก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขของพี่ต้อยค่ะท่านผู้ชมน้ำเชียก็ขอขอบพระคุณที่เพิ่นส่งแนวทางให้น้ำเชียส่งต่อพี่น้อง FC เบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชมเอามาเบิ่งงวดว่าหันกันนะเฒ่า
เห็นห่วงบ่ครับ
ชัดอยู่ดีละเฒ่า ค่ะ ไปล่างเนาะ
ครับไปล่างด้วยครับผม
ค่ะ ไปล่างพี่ต้อยค่ะท่านผู้ชม
ครับครูจินก็เลยบ่ไปนำกันครับผม
พี่ประกายครั้งแรกสูตรนี่แต่ว่าก็ เป็นครั้งแรกที่เขาเขียนสถิติไว้นะเฒ่า
แม่น
ค่ะแต่ว่า ขึ้นจากที่น้ำเชี่ยว่าเขียนสถิติไว้นั่นก็คือหลุดคือกัน ก็เคยมี
ไปลักลอยก็มี
ค่ะแต่ว่า แบบว่าหลุดบ่มีเลยนะ
ครับ
ค่ะหลุดบ่มีเลยก็มีค่ะท่านผู้ชมบันทันเข่ากับเข่ายาวค่ะ ก็คุ้มอยู่เดิ เพราะว่าเพิ่น โอ้ยจักว่าจักงวดจักค่อยจะไปหลุดอีกเนาะ
แม่นเดินดีขนาดเลย
ใส่ไปวิ่งก็ได้ค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าก็ไปลอยค่ะเป็นครั้งแรกงวดแรกที่น้ำเชี่ยทำสถิติมาคือหลุดค่ะท่านผู้ชมดังมาก5 กับ 6 6ก็เลยตีร่างกาเป็นเก่าซะค่ะท่านผู้ชมบาดนี้ ค่ะ มื้ออื่นน้ำเชี่ยสิลงเลขปูมาจากศรีสะเกษเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ปูเพิ่นเบิง ซ่อมเบิงน้ำเชี่ยมาโดนแล้วเพิ่นก็เลยอยากแบ่งปันเลขเพิ่นมันบ่หลายเลขเป็นบน บนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะ
ครับ
ค่ะที่จริงปู่ก็ให้น้ำเชี่ยมาแต่ต่องวดบัดนี้น้ำเชี่ยก็เลยมา เรียบเรียงว่า สำนักใดที่เพิ่นมาก่อนจังซี่เนาะ
ครับผม
ค่ะมาพร้อมกันเลยไหมค่ะท่านผู้ชม
แม่น
มาวัดหลังหวยออกกันไหม
ครับ
ค่ะเพิ่นคำนวณเก่งเนาะค่ะท่านผู้ชมมาไวมากแล้วก็ พอเพ่งเพิ่นจะมาขึ้นเวทีแล้วค่ะท่านผู้ชม เบรกบ่ได้ค่ะเลขมีที่มากับเลขหลานโอ้น่าเสียดายมากเท่า
ครับ
เป็นคือจังตอนสมัยก่อนน่ะเนาะที่ว่า หลานเพิ่นสมมุติได้เอาบ่สมมุติเลยงวดว่าหั่นเนี่ยได้4กับ 9พอเพ่งเลขมีที่มาได้0กับ5
ครับ
1
ครับ จับคู่14เลย
0990
เอา0990พร้อม
แม่นผู้หนึ่ง49ผู้หนึ่ง01
<laughs> ครับผม
เพิ่นว่ามันจะมีอีกไหมเพิ่นว่า
โอ้เนาะสุดยอดเลย
โอ้ยน้ำเสียเพิ่นได้แตะห้องค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เอาไปเบิ่งตัวเลขกันเลยเนาะค่ะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมมาเบิ่งเนาะค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม งวดนี้เพิ่นหลุดลงไปล่างเนาะเท่านี่
ครับผม
66นี่ค่ะ
แม่น
อันนี้หลุดอีหลีเลยนี่ เนาะ
มีหลุดอีหลีเทอหนึ่ง
ค่ะหลุดอีหลีค่ะท่านผู้ชมต่อมากับเขา51เนาะ
ครับ
ที่ FC เพิ่นแบบว่าเผลอแล้วเท่านี่เพราะว่าบ่หลุดแล้วเพราะว่าเพิ่นหลุดนี่นะ
ครับ
FC เลยเผลอเลยว่าเอ๊ะ
ลังเลแล้ว
ลังเล
<laughs>
มีคนตามอยู่เท่า
ครับมี
มีอยู่เพราะว่าเพิ่นรักเดียวใจเดียวค่ะ
ครับ
ก็เลี้ยวเบิ่งนะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นเข้ามาจากว่าจากงวดเนาะ
ครับ
ค่ะก่อนหน้าพุ่นบ่เขียนสถิติที่ FC เพิ่นได้เพิ่นโทรมาบอก
สามงวดก่อนนั้นอีก
แม่นเพิ่นโทรมาบอกเนาะ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมเบิ่งเนี่ย พี่น้องเผลอแป๊บเดียวเขาหาหนึ่งตรงๆเลย โอ้
วันนี้อย่าเผลอเด้อครับผม
บาดนี้งวดนี้ค่ะท่านผู้ชม งวดนี้เพิ่นลงลาง
ครับ
เอางวดนี้มาได้3กับ5ค่ะท่านผู้ชม นี่งวดเก่าเนาะ
ครับ
ค่ะ มาแล้วค่ะ3กับ5ค่ะบนล่างเด้อค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าน้ำเชี่ยก็ยังสิเฮ็ดสถิติของบนปกติอยู่ค่ะ บนล่างเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่นครับผม
ค่ะ บนล่าง เดี๋ยวพี่น้องประกบถาเด้อค่ะเก่ามาเชียร์เพิ่นปล่อยพี่ประกายไปแล้วน้ำเชี่ยก็ปล่อยพี่ต้อยไปแล้วพี่น้องประกบถาก็ได้ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวน้ำเชี่ยสิไปประกบที่หลังเนาะ
ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวจะเอาเลขเด่นของพี่ประกายหรือว่าพี่ต้อย เลขล่าง ที่แม่นๆสิดึงพอนครนายกออกมาให้พี่น้อง
ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นให้ดึงพอนครนายกออกมา หลายก็จริง แต่ว่าเขาทุกงวด เข้าทุกงวด น้ำเชียก็อยากให้เพิ่นเข้าทั้งบนทั้งล่างเด้ค่ะท่านผู้ชม มันจะได้เป๊ะเลยเนาะเฒ่า
แม่นครับผม
บางเที่ยเฮาได้ตัวเด่นมาตัวเด่นเข้าเฮาไปดึงพอมาพอบ่เข้าล่างจังซี่เนาะ
ครับผม
พอไปเข้าบนค่ะ นั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมก็อยากให้เพิ่นเข้าทุกงวดบนล่างเนาะเฒ่า
ครับ
ค่ะ เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะท่านผู้ชม พี่ต้อยเดินดีพี่น้องอย่าเผลออย่าพลาดพี่น้องเพิ่นก็คอมเมนต์ใต้คลิปอยู่ว่ารักเดียวใจเดียวค่ะ
ครับ
รักเดียวใจเดียว พรุ่งนี้เจอกันกับพ่อเพ่งเด้อค่ะพ่อเพ่งค่ะเลขลักสิบลางค่ะ เลขลักสิบลาง แล้วก็ ชุดเต็มเลยพ่อเพ่งค่ะ
ครับ
ศูนย์คักแล้วศูนย์คักแล้วค่ะท่านผู้ชมโทรมาเนาะ
เสียดายเนาะครับผม
<laughs> แนวมันหลุดเนาะค่ะเพิ่นก็อยากเบรกคือว่าหั่นล่ะค่ะ เข้าใจเพิ่นเทิงเลียตน FC ก็อยากเบิ่ง ค่ะ แล้วก็ ปู่ศรีสะเกษเลขบนเป็นบนล่างเป็นล่างค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม
ครับ
พรุ่งนี้เจอกันเด้อค่ะ อย่าเผลออย่าพลาดเด้อค่ะท่านผู้ชม ข้อมูลเลขล่างตอนนี้ สิมาแทนเลขบนเด้เจ้าว่าเป็นจังไดเด้อเฒ่าบัน
ครับ เดี๋ยวแม่เชียงใหม่เด้อครับพี่น้องเลขล่างเดี๋ยวเก่ามาเชียร์สิลงครับผม
เนาะ
สุดยอดด้วยกัน
FC เพิ่นถามเพิ่นเจ้าใส่หน้าปกไว้จั่งใดคือแม่หยังเหรอ
แม่นี่แหละแม่เลขล่างเชียงใหม่นี่แหละครับผม
เชียงใหม่หรือว่าชัยนาท
เชียงใหม่เลย
เด้อ
จะเป็นเลขล่างเด้
ค่ะเลขล่ะ
แม่เส้นนานนี่เป็นเลขบน
ค่ะ
ครับ
คุณลุงลอตเตอรี่กับท่านได้มาเนาะ
ครับผม
ค่ะ หนูน้ำทิพย์ เดี๋ยวให้เพิ่นมาก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชมเพราะว่า FC น้ำเชียเพิ่นว่า กันเพิ่นท่านได้มาค่ะ
ครับ
เอาสำหรับคลิปนี้ขอ
เดี๋ยวน้ำเชื่อเดี๋ยวแก่ข้าวนิดนึงว่าหันแม่เส้นนาดเพิ่นกับเขาอยู่เพิ่นเด่นซี
ว่า
อ๋อแม่เชียงใหม่เพิ่นกับมีหนึ่งคือกัน
บ่น่าล่ะเพิ่น FC เพิ่นคอมเมนต์ใต้คลิปว่าให้ไปตามแม่ชัยนาทให้แน่
แม่เชียงนาดเพิ่นได้ซีแม่เชียงใหม่เพิ่นได้หนึ่ง
ค่ะ
ครับ
เอา ค่ะ
เลขลางครับผม
พี่น้องสิเบิ่งเลขวิ่งแม่ทุ่งฝนอีกบ่ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็บอกอยู่ในคลิปอยู่ว่าเพิ่นอยากให้หลุด ค่ะหลุดอีหลี
ก็จะได้เดินยาวติ
เพิ่นได้2กับ 3ค่ะ
ครับผมหลุด
เอาค่ะท่านผู้ชม เลขล่าง เดี๋ยวน้ำเชี่ยสิประกบให้ได้ หน่อยคู่ให้พี่น้อง
ครับ
เพราะว่าเก่ามาเชียเพิ่นได้สูตรหนึ่งมาค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อยเบิ่งเนาะ
ครับผม
ได้มาจากแม่มะลิ
แมน
เนาะ
ครับ <laughs>
แม่มะลิค่ะท่านผู้ชม
แม่บริครับ
เอาสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ